สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนครับ แต่ก็รู้สึกว่าจะหยุดลงไปแล้วนะ ปล่อยๆนิดหน่อยครับ เมื่อคืนคือตกทั้งคืนเลยทีเดียว วันนี้ได้สายเสริฐมาใหม่นะครับ สายเสริฐ เป็นไม้ฟอร์มกอนะครับ ปลูกใส่กระถางแปดนิ้วครับ หน่อฟูเต็มกระถางเลยทีเดียว เอาไปแขวนรอชมดอกได้เลยนะครับ ดอกจะออกช่วงเดือนประมาณพฤศจิกาครับคุณผู้ชม พฤศจิกาธันวา แต่เขาก็จะบานสองหนนะคุณผู้ชม น่าจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือปลายกุมภานะครับ ปลายกุมภาต้นมีนาเนี่ยก็จะบานอีกอีกรอบหนึ่ง อาจจะไม่เยอะเท่าช่วงพฤศจิกา ฟอร์มกอค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ปลูกเป็นไม้กอ ดอกมันก็จะออกพร้อมกันทั้งกอนะครับ หลายกิ่งสายห้อยลงใบเป็นมันเชียวครับ ชุดข้างหลังนั้นก็คือชุดที่ผมสะสมไว้นะครับ เป็นไม้กระถางใหญ่นะครับ ก็ถ่ายมาจากกระถางชุดพวกนี้แหละครับ นี่ช่วงตอนมีดอกนะครับ เดือนพฤศจิกายน ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมปลูกเป็นไม้กอดอกก็จะออกพร้อมกันหลายสายนะครับ มันจะอลังการมาก ค่อนข้างสวยงามเชียวครับคุณผู้ชม เอื้องสายเสริฐเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ เครื่องปลูกก็ใส่แค่กาบมะพร้าวอย่างเดียว แนะนำให้ซ้อนกระถางนะครับ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวแค่นี้แหละ สองอย่างแค่นี้เอง กระถางก็ขอให้เป็นไซส์ที่ใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ สิบ นิ้วถึง สิบสอง นิ้ว ถึงจะเอาอยู่นะครับ แขวนช่วงที่แล้วออกดอกผมจะแขวนไว้ข้างบนนะครับ ดอกก็จะห้อยลงมา โอ้โห หอมมากครับ ขอบอก หลายท่านก็ สอบถามมาอยู่บ่อยๆนะครับว่าอยากได้สายเสริฐ กระถางนี้ก็ สวยครับลำยาว อันนี้ก็ลำกอแน่นมาก ค่อนข้างหนักนะครับคุณผู้ชม <laughs> กอใหญ่เลยนะ แปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วเชียวนะครับ นานๆได้มาทีนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วย หากได้รับสินค้าแล้วมีปัญหาอย่างไรก็ติดต่อกลับมาทางร้านได้เลยนะครับ แจ้งปัญหามาได้เลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับกระถางนี้คุณผู้ชม มันแน่นมาก ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เวลามีวิดีโอมาใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน สนใจสินค้าก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ก็ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ครับ ปลูกกล้วยไม้เนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ